เราอยากจะเป็นแพลตฟอร์มตรงกลางเนี่ยสำหรับ เอส เอ็ม อี ที่อยากจะเอาของมาจัดจำหน่ายสำหรับคนในประเทศไทย อยากจะคนที่อยากจะมีรายได้ที่สองธุรกิจที่สามเนี่ยเข้ามาเอาสินค้าของเราไปจำหน่าย เราอยากเป็นแพลตฟอร์มที่เป็นความภูมิใจของคนไทย
สวัสดีค่ะ
ฉันพรสวรรค์ผลินยศค่ะ ตำแหน่ง Executive
สวัสดีค่ะ ครูชบาไพทาสนอค่ะ ตำแหน่ง Manager บริษัทอินดีมกรุ๊ปค่ะ
เป็นวันหนึ่งที่พิเศษสุดที่มีโอกาสได้มาพบกับท่านประธานบริษัทอินดีมของเรา ซึ่งหลายๆคนอยากจะรู้จักนะคะ วันนี้เราจะมาหาคำตอบให้ท่านนะคะว่าอินดีมคืออะไรนะคะ เรามาพบกับคุณก้องอัครรัตน์นิติพลนะคะ สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีค่ะคุณ
ะ
ครับสวัสดีพี่ชบาสวัสดีพี่พรสวรรค์
ก้องสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะตื่นเต้น
สวัสดีค่
ครับ
จังเลยวัน
ะ
ตันเตือนเหมือนกันครับ
นี้ คุณก้องหล่อมากเลยค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับ ผมก้องอัครรัตน์ครับ ตำแหน่งประธานอินดีมครับ
ค่ะ
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้น
พี่
แล้วก็
ทำไมอ่ะ
ดีใจได้พบประธานบริษัทอินดีม
<laughs> ทุกครั้งที่
โล
กรุ๊ป
เจอท่านประธาน
ค่ะ
ใช่เราก็เจอกันมาตั้งหลายครั้ง
ใช่ค่ะ มันเป็นเลือดเนื้อครูชบาไพด้วยค่ะ
<laughs> ครับ
ทำมาสองปีรักมากค่ะ
<laughs> ขอบคุณมากเลยครับครับผม
ค่ะ คุณก้องคะ อยากรู้ว่าอินดีมคืออะไรคะ
อินดีมคืออะไรครับ ในความหมายของพี่พรสวรรค์
ในความหมายของพี่อินดีมันคือแพลตฟอร์มและนวัตกรรมที่สามารถสร้างรายได้ให้กับพี่
ครับ พี่ชบาล่ะครับ
ค่ะ มันก็อินดีมคือเปรียบเสมือน social enterprise ที่นำนวัตกรรมหลายๆอย่างที่ตอบโจทย์ทุกชีวิต โดยเฉพาะธุรกิจออนไลน์นะคะ ในโลกปัจจุบันที่เจอปัญหาเจอวิกฤตนะคะ อินดีมสามารถตอบโจทย์ที่สามารถใช้โทรศัพท์มือถือเพียงเครื่องเดียวนะคะ ทำงานที่บ้าน work from home ได้ค่ะ
ครับ
ชอบมากค่ะ
ก็ถ้าถามเราอินดีมคืออะไร เราก็อยากจะบอกว่าอินดีมคือแพลตฟอร์มชนิดหนึ่งที่อยากให้คุณเนี่ยสามารถมีรายได้
ค่ะ
เพื่อนำไปใช้ในครอบครัวในชีวิตเพื่อให้ทุกคนมีชีวิตที่ดีขึ้นถ้าถามผมว่าแล้วมันทำงานยังไงล่ะอินดีม อินดีมก็คือ Marketing Tech ก็คือ เอ็ม แอล เอ็ม Tech หรือเอ็ม
ค่ะ
แอล เอ็ม ที่มีเทคโนโลยีโดยอินดีมเป็นแพลตฟอร์มตรงกลางระหว่างผู้ที่มีสินค้าอยากสินค้ามาจำหน่ายและผู้ที่อยากจะมีธุรกิจและอยากจะนำอินดีมไปสามารถเป็นธุรกิจได้เราอยู่ตรงนี้โดยใช้เทคโนโลยีเพื่อให้เราสามารถเป็นบริษัท เอ็ม แอล เอ็ม ที่มีเทคโนโลยีและสามารถเติบโตด้วยกันไปได้ในโลกแห่งอนาคตครับ
และเป้าหมายของอินดีมน่ะคืออะไรคะ
ก็ถ้าถามว่าอินดีมมีเป้าหมายอย่างไรในการเติบโตในอนาคตอย่างที่เราเคยพูดไว้แล้วว่าเราอยากให้อินดีมเนี่ยเป็นความภูมิใจของสมาชิกทุกๆคนอยากให้อินดีมเนี่ยเป็น global company หนึ่งในหมุดหมายหรือหลักการที่เราหรือเป้าหมายที่เราจะไปเนี่ยเราก็อยากให้อินดีมเนี่ยได้เข้าจดทะเบียนตลาดหลักทรัพย์เราก็เคยบอกเอาไว้แล้วเราเข้าดาวแล้วตั้งแต่ สิบหก เดือนที่ผ่านมาทุกๆวันทุกๆเวลาเนี่ยเราก็ยังคง on track ตามเป้าหมายนั้นและสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเมื่อติดตามข่าวที่เกิดขึ้นในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็อินดีมก็มีบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ ไม่ต่ำกว่า สอง บริษัทเข้ามาเจรจาขอ เอ็ม แอนด์ เอ หรือ Merge and Acquisition เข้าสู่เรา นั่นหมายความว่าเราก็ต้องเหมือนกับครึ่งครึ่งทางของเราเนี่ยเป็นบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์แล้วนั่นหมายความว่ามีการส่งบัญชี มีการตรวจสอบบัญชีที่ถูกต้องตามหลักของบริษัทจำกัดมหาชนหมายความว่าเตรียมความพร้อมเข้าสู่ระดับนั้น นั่นหมายความว่าตอนนี้ on track ไหมก็ on track อยู่เป้าเป้าหมายเดียวคือว่าเป้าหมายเหมือนกับเมื่อ สี่ ปีที่แล้วเราก็อยากให้อินดีมเนี่ยเป็นบริษัทที่สมาชิกทุกคนภูมิใจ ถ้าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะมั่นใจได้ว่าเราเป็นบริษัทที่มีความน่าเชื่อถือ มีเป้าหมายที่ชัดเจน และ keep on track อยู่ณเวลานี้ครับ
ค่ะ ก็พี่ชบาไพรก็เข้ามาได้สองปีแล้ว ทีนี้อยากทราบว่าผลลัพธ์ที่อินดีมก่อตั้งมาสามปีนะคะ ผลลัพธ์ของอินดีมเป็นยังไงบ้างคะ
ครับต้องถามพี่ชบาและพี่พรสวรรค์ครับผลลัพธ์จากการทำอินดีมเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ อย่างของพี่เนาะ แต่พี่ทำมาสองปีแล้วนะคะ พี่ชบาไพรแต่ก่อนก็คือ คือพูดง่ายๆเนาะ เป็นคุณครูก็มองหาอาชีพตลอด เป็นคนที่ชอบเปิดโอกาสให้ตัวเองค่ะคุณก้อง
ครับ
เพราะว่าอาชีพมนุษย์เงินเดือน พูดง่ายๆว่าเงินเดือนมันมันมีขีดจำกัด
ครับ
นะคะ มันมีเพดานนะคะ ทีนี้ทำให้เกิดปัญหาเป็นหนี้นะคะ ก็มาเจออินดีมโปรเจกต์ปลดหนี้นะคะ แล้วก็ทีนี้ครูชบาไพรก็สองปีก็ปลดหนี้มาร่วม สี่ห้า แสนบาทนะคะ
ครับ
ก็ชีวิตดีขึ้น สุขภาพดีขึ้น แล้วก็รักอินดีมนะคะ ก็ภูมิใจนะคะ วันนี้ที่มั่นใจที่มีธุรกิจของคนไทยนะคะ ที่สามารถตอบโจทย์ในภาวะวิกฤตแบบนี้ค่ะ คุณก้องค่ะ
ครับพี่พรสวรรค์แล้วครับ
ค่ะสำหรับพี่นะคะอินดีมน่ะให้ชีวิตใหม่พี่ พี่สามารถปลดหนี้บางส่วนนะคะได้เช่นหนี้บัตรเครดิตนะคะแล้วก็ทำให้ความเป็นอยู่ของครอบครัวดีขึ้น จากการที่พี่มีอาชีพรับราชการมั่นคงแต่ไม่มั่งคั่ง แต่อินดีมสามารถตอบโจทย์พี่ได้และทำให้ชีวิตความเป็นอยู่พี่ดีขึ้น
ครับก็ขอบคุณพี่ทั้งสองคนมากเลยนะครับที่มาแชร์ผลลัพธ์ผมว่าสำคัญที่สุดเลยคือถ้าเราอยากให้ผลลัพธ์ในชีวิตเราเป็นยังไงเราต้องรู้ว่าณตอนนี้เรายืนณจุดไหนแล้วเราก็มีเป้าหมายเพื่อไปสู่ผลลัพธ์นั้นซึ่งผลลัพธ์ของ อินดีม ก็คือว่าเราภูมิใจฮะที่เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยเดินถึงเป้าหมายนั้นก็ที่ผ่านมาครับสามปีก็อินดีมก็สามารถทำให้นักธุรกิจประสบความสำเร็จหลายๆท่านมีคนที่ได้รับผลตอบแทนหกสิบล้านหนึ่งคนมากกว่าสิบห้าล้านไม่ต่ำกว่าห้าคนมากกว่าหนึ่งล้านไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยคนมากกว่าหนึ่งแสนไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน คนได้รายได้มากกว่า หนึ่งหมื่น บาทไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น คนนะฮะก็เป็นความภูมิใจฮะของพวกเราได้มีโอกาสทำให้หลายๆคนได้มีโอกาสฮะมีชีวิตที่ดีขึ้นครอบครัวมีความสุขมากยิ่งขึ้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งในแง่ของผลลัพธ์ก็คือว่าอินดีมก็มีโอกาสได้ร่วมทางได้มีบริษัทตลาดหลักทรัพย์เข้ามาขอ เอ็ม แอนด์ เอ ก็อยู่ในระหว่างเจรจา แล้วก็มีโอกาสได้ทำโปรเจกต์ต่างๆ ที่เป็นโปรเจกต์แห่งอนาคต ได้ทำอีกหลายธุรกิจที่อินดีมเข้าไปเกาะเกี่ยวเกาะติดกับธุรกิจแห่งอนาคต ก็ถือว่าเป็นผลลัพธ์และเป็นความภูมิใจของพวกเราในฐานะทีมงานของอินดีมครับ
แล้วทำไมอินดีมเนี่ยถึงพยายามที่จะพัฒนาไปตามกระแสโลกในตอนนี้คะคุณก้องเนาะเพราะว่ากระแสโลกตอนนี้นะมันเปลี่ยนไปทุกอย่างมันเร็วมากค่ะค่ะ
ผมเชื่อว่าทุกๆบริษัทเนี่ยเราก็อยากที่จะก้าวไปข้างหน้า แล้วผมเชื่อว่าตอนนี้โลกมันหมุนเร็วขึ้นทุกวัน พอโลกมันหมุนเร็วขึ้นทุกวันเนี่ยเราก็ต้องก้าวให้ทัน แล้วผมคิดว่าในช่วงนี้มันเป็นช่วงจุดตัดของการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยี นั่นหมายความว่าถ้าเทคโนโลยีมันอยู่ตรงไหน ความต้องการของคนคืออะไร อินดีมพร้อมจะเข้าไปจุดนั้นเสมอ นั่นหมายความว่าทุกธุรกิจอ่ะมันมีขึ้นมาเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาให้คนที่จะเดินเคียงข้างพร้อมกับคน นั่นหมายความว่าอะไรเป็นโอกาส อะไรมีปัญหา อะไรที่อินดีมสามารถเข้าไปทำได้ เราก็จะก้าวตามทันพร้อมกับโลกใบนี้ที่หมุนไปเร็วเท่าไหร่นัก อย่างตอนนี้ฮะ ก็เทคโนโลยีบล็อกเชน ผมว่ามันเป็นเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นแน่นอน ทุกๆอย่างก็ปรับตัวตามไปสู่บล็อกเชน มีบล็อกเชนก็สามารถที่จะมีคริปโตเคอเรนซี มีคริปโตเคอเรนซีก็สามารถจะมี digital asset มี digital asset ก็สามารถที่จะมี เอ็น เอฟ ที มี เอ็น เอฟ ที เราก็สามารถที่จะมีอะไรหลายๆอย่างที่เป็น Play and Earn สามารถที่จะมีการที่เราจะสามารถหาสินทรัพย์อะไรบางอย่างที่เกิดจากการทำกันในระบบนี้ได้ ซึ่งในอนาคตผมก็เชื่อว่าเราก็จะเป็นบริษัทที่มีทุกอย่างที่พูดมาครบทั้งหมดครับ
พี่ก้องคริปโตน่ะเป็นกระแสที่ติดกระแสโลกเนาะแล้วคริปโตนี้เกี่ยวข้องกับอินดีมไหมคะ
ถ้าทุกวันนี้ในการทำธุรกิจครับ หลายๆคนอาจจะคิดว่าอันนี้มันเป็นวิกฤต แต่ในในทุกวิกฤตเนี่ยมันมีโอกาสอยู่เสมอ ผมเชื่อว่าในรอบร้อยปีที่ผ่านมาเนี่ย ตอนนี้มันกำลังจะเกิดจุดตัดของจุดตัดหนึ่งของเทคโนโลยีที่มันเปลี่ยนไป เทคโนโลยีที่เปลี่ยนไปเนี่ยหนึ่งร้อยปีมันจะเกิดขึ้นครั้งหนึ่ง นั่นหมายความว่าใครที่จับมันไว้ได้ทัน หรือเข้าใจมันได้ทันเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะพลิกชีวิต พลิกธุรกิจ แล้วก็ก้าวไปทันโลกแห่งอนาคตที่จะเกิดขึ้น ณ ตอนนี้มันกำลังเกิดเทคโนโลยีที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงโลกก็คือว่าเป็นอินเทอร์เน็ตยุคที่สาม มีบล็อกเชนเข้ามาเกี่ยวข้อง การเปลี่ยนแปลงของบล็อกเชนเนี่ยทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของคริปโตเคอเรนซีหรือการสกุลเงินที่เป็นรูปแบบดิจิทัลที่สามารถให้ทุกๆคนเนี่ยสามารถเข้าถึงระบบระเบียบของการเงินที่มันง่ายขึ้น ถ้าจะถามว่าอินดีมเกี่ยวเนื่องอะไรกับคริปโตเคอเรนซีเพราะเราเชื่อว่าคริปโตเคอเรนซีเนี่ยมันจะทำให้สมาชิกอินดีมทุกคนเนี่ยทำงานง่ายขึ้น
แล้วทีนี้ Ant นะคะ Ant เกี่ยวอะไรกับอินดีมคะ Ant Token นะคะคุณก้องค่ะ
Ant Token ชื่อของมัน Ant ก็คือมด มดก็คือว่าสิ่งมีชีวิตที่มีพลังในการที่จะรวมกันอยู่ และสร้างสรรค์สิ่งที่มันยิ่งใหญ่กว่าตัวของมันเองได้เยอะจากการที่มันร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกัน Ant Token ก็คือโทเค็นหรือคริปโตสกุลหนึ่ง สกุลที่สมาชิกอินดีมทุกคนจะมีโอกาสได้ใช้และแลกเปลี่ยนมันอย่างได้เกิดผลประโยชน์สูงสุด เรามีความเชื่อว่าแต่ก่อนอินดีมเนี่ยเราต้องการที่จะก้าวทันเทคโนโลยีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีโอกาสได้ใช้โทเค็นได้ใช้เหรียญของบริษัทจำกัดมหาชนต่างๆที่เกิดขึ้นในประเทศไทย ตอนนี้อินดีมเองก็มีโอกาสได้ร่วมกับ Ant Token ซึ่ง Ant Token ก็มองเห็นว่าอินดีมมีศักยภาพ มี Ecosystem มีจำนวนสมาชิกนับแสนแสนรหัส มีจำนวนเงินหลายล้านบาทต่อเดือนที่ต้องใช้หรือแลกเปลี่ยนระหว่างกัน Ant Token ก็จะเข้ามาเติมเต็มตรงนี้ฮะ อันที่หนึ่งการครอบครองเหรียญ Ant Token เนี่ยก็จะได้สิทธิประโยชน์ในการที่อินดีมเนี่ยเข้าไปร่วมกับการมีเหมืองในการขุดคริปโต นั่นหมายความว่าถือ Ant Token ก็เหมือนกับมีเหมืองเป็นของเราเอง อันที่สองก็คือว่าสิทธิประโยชน์ที่ได้จากการครอบครองเหรียญของ Ant Token อันดับที่สามนะฮะในมูลค่า Ant Token ที่มันเติบโตขึ้นทุกๆวันทุกๆเดือนทุกๆปีเนี่ยเราก็มีสิทธิ์ที่ได้ประโยชน์ตรงนี้ด้วยครับ
ค่ะ
เข้ากระดานเทรดเมื่อไหร่คะพี่ก้องหลายคนอยากรู้เลยคำตอบเนี้ยอยากรู้มาก
ก็ปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผมเชื่อว่า สองพันห้าร้อยสิบหก นี่เต็มสมบูรณ์แน่นอน
ค่ะวันนี้นะคะสำหรับท่านใดที่ยังสงสัยลังเลนะคะวันนี้ท่านมาฟังคำตอบแล้วก็มารู้คำตอบจากท่านประธานบริษัทว่าอินดีมของเราดีอย่างไรนะคะแล้วควร รู้จักอินดีมมากกว่านี้ทำอย่างไรอยากเป็นสมาชิกอินดีมทำอย่างไรได้อะไรจากอินดีมวันนี้อยากจะให้คุณก้องตอกย้ำความ
ครับ
มั่นใจให้กับสมาชิกอินดีมค่ะ
ก็อยากให้ทุกคนมั่นใจนะฮะ แต่ถ้าอยากให้ทุกคนมั่นใจกว่าต้องฟังลูกพี่ผมครับ เชิญคุณชบาก่อนเลยครับ
<laughs> มั่นใจเต็มร้อยเต็มล้านนะคะสำหรับอินดีมว่าวันนี้ความฝัน หรือเป้าหมายในชีวิตนะคะ ถ้าคุณอยากมีอยากได้อยากเป็นอิสรภาพทางด้านการเงินเวลาและสุขภาพอินดีมคือคำตอบค่ะเพราะว่าครูรับราชการวันนี้เวลามันจำกัดนะคะใช้แรงกับเวลาไปแลกกับเงินซึ่งเป็น Active Income ถ้าเกิดอยากได้ Passive Income ระบบเงินไหลนะคะอินดีมสามารถให้คุณได้นะคะก็อยากให้คุณก้องสร้างความมั่นใจว่าอินดีมสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตให้กับคนที่ฟังคลิปนี้ได้อย่างไรเชิญคุณก้องค่ะ
ครับ พี่พรสวรรค์ครับ เชิญชวนหน่อยครับ
<laughs>
ถ้าทุกคนอยากจะประสบความสำเร็จอยากจะมีความสุขอยากจะมีเงินอยากจะมีเวลาและอยากสร้างครอบครัวให้อบอุ่นสามารถ มาสร้างที่อินดีมได้ค่ะ
ครับก็แต่ก่อนไม่มั่นใจนะครับตอนนี้หลังจากเจอสมาชิกนับหมื่นๆแสนๆคนของเราตอนนี้ผมมั่นใจที่จะบอกว่านะครับว่าเราเกิดมาเป็นยังไงไม่รู้นั่นหมายความว่าถ้าเราบอกตัวเองว่าเราไม่ได้มีต้นทุนที่ดีพอเราไม่ได้มีการศึกษาที่ดีพอเราไม่มีโอกาสที่ดีพอแต่เราอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตตอนนี้ผมบอกได้อย่างมั่นใจแล้วว่าถ้าคุณมุ่งมั่นพอที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวคุณเองอินดีมอาจเป็นคำตอบนั้นนะครับเพราะว่ามันมีหลักฐานมันมีความสำเร็จจากใครหลายๆคนที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองได้แต่มีข้อแม้เดียวนะครับคือคุณต้องเริ่มต้นและคุณก็ต้องทำมันอย่างมุ่งมั่นถ้าคุณเริ่มต้นและคุณมุ่งมั่นคุณทุกคนสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวคุณได้แม้ว่าคุณจะมีต้นทุนที่จำกัดการศึกษาที่จำกัดหรืออยู่ในพื้นที่ที่จำกัดความสำเร็จเป็นของคุณทุกคนได้ครับ
ยอดมากค่ะขอบคุณ
สุดยอดเลยค่ะ
ขอบคุณนะคร
มากค่ะคุณ
ขอบคุณคุณ
ับ
ก้องขอบคุณมากค่ะ
ก้องมากค่ะ